ครัวช้างกลางนะครับก็เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับ ตอนนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับก็มีนะครับพ่อพันธุ์แม่รักผลกระโทก200 บาทนางเทียมนางพยุงอุปสมบัติและครอบครัว100 บาทนางชาลีนาย
สวัสดีนะครับวันนี้วันที่ 18 นะครับ
100 บาท
18 ตุลาคม 63 นะครับ วันนี้มาลงทานนะครับ
แม่เฉลิมคำเหลือ100 บาทนางสาวเกติมาเจริญใส100
วัดโคกสูงบ้านสลักใดนะครับ
บาท
นี่ครับ
นายพิชมนเทพคุณ 100 บาท
บริษัทไทยซัมซุง
นายเจตนายพี100
ซัมซุงประกันชีวิต
บาทนายกองพลกองพัน100 บาทนางเพียง
นี่น้องไม้ครับน้องขิม น้องขิมมาเลี้ยงนะครับ มาเลี้ยงลงทานนะครับ บริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะครับ
นางสาว ธนมนตาถึงและบริวาร
นลองก็มาครับนลอง
นาย
<laughs>
สุพรรณนนท์ภูรนันท์นามวงศ์เกียรติพงษ์ทุวงศ์
นี่ครับ แล้วก็น้องไหนครับน้องไหน
ทุวงศ์ปิยาภาสิงห์นอก
แฟนน้องขิมนะครับ
ตุลารัตน์นะครับอาจารย์ปูนจำปาจำปีนะครับเป็นจำนวนเงิน
มาเลี้ยงลงทานครับ
250 บาท พ่อเลี้ยงกินดำ200
ของเยอะครับ
บาทนายโชคชัยนางสมพิษออกทองหลัง500 บาทนางสิริเกมยุรา100 บาทนางสาวพนิดาเกมยุรา100 บาท นางสาวดวงดาวหงโพคำ100 บาทนางสาวกนกพรเกมยุรา100 บาท
บริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะครับหน่วยงานลีดเดอร์กรุ๊ป
นสสิริรัตน์นาดี100 บาท เฉลิมพลเยี่ยมระดาและครอบครัว100 บาทนายธีรวัฒน์คำพิรุณ100 บาทนส บุญประคอง สิรินะครับ 100 บาทนายพิชัยนางธานีนอกโรงเรียนสนามนารี
นี่นี่ นี่น้องนี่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  นี่นี่
นะครับ มี
นี่นี่นี่ เอาเถอะยิบอ่ะยิบอ่ะนี่พี่ขิมเข้ามาเลี้ยงเนี่ยนี่เห็นพี่ขิมไหมเนี่ย
1,986 บาท แล้วก็พี่น้องชาวบ้านด่านท่าแดง
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า ลงทานนะครับ
9,380 บาทนสเฉลียวบุญเกี้ยง 100 บาทนส
เนี่ย เสื้อไหนนะเสื้อไหนนะ
วิภาวันถึงกิน200 บาทแม่บุญเพื่อนจิต 100 บาทครอบครัวลูกพง1,000
เยอะนะครับ เลี้ยงยังไงก็หมดครับ
บาท
มาตอนไหนก็หมดครับไม่ต้องห่วงครับ
นายสนั่นชนิชาผงเหลือม100 บาทแม่เล็กป่าโพ
ที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องของกินครับหมดแน่นอน
1,100 บาทนายรัตน์สุพรรณนนท์150 บาทคุณ
เอามากี่รถก็หมด
นามวงอีก100 บาท
มาเอากี่คนก็ค้างก็หมด
ลูกหลานคุณแม่เขื่อนสังโพนะครับ 1,200 บาทครอบครัวนายชูชีพนะครับแม่ปิ่นภูกระโทก 1,000 บาทนายชาวน
เพื่อจะเจอใคร
เดือวัฒโน500 บาท นายประยุงศรีหงเพชร100 บาทนายเอื้อ
นี่ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บเจเจนะครับ
100บาทนาย สุชาดา100 บาท
ก๋วยจั๊บนะครับเจเจ ครัวเจเจบ้านสลักใดนะครับไปเฉลิมพระเกียรติ
ในวันนี้นะครับก็ยังมีผู้ประชาอยู่เรื่อยๆนะครับในจำนวนที่ของพี่น้องถือ
ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บร้อนๆนะครับ นี่ลูกค้าเรานะครับลูกค้าเรามาแล้วครับ ลูกค้าเรามาแล้วครับ
ยังไม่ได้ที่นะจ๊ะ
<laughs> ก๋วยจั๊บใกล้จะหมดแล้วนะครับก๋วยจั๊บนะครับ ก๋วยจั๊บเจเจครับ
ไม่รู้จักใคร
แม่ใหญ่เคครับ <laughs> ก๋วยจั๊บ swatcat มาแล้ว มีคนช่วยนะครับมีณดมมาช่วย โอ้ยตลาดตอนติดขัด โอ้ย
นายสองช้าง200 บาท
<laughs> มีพกชามมาด้วยไหม
100 บาท นายพันเอกศรีอิน200 บาท พ่อมากหลวงพ่อแดง500 บาทพ่อเพชร และครอบครัว 2,100 บาท ครอบครัว
มีน้องคนงามมาช่วยด้วยนะครับน้องงามน้องสาวคนงาม น้องตาครับน้องตาโม่ครับ
ครอบครัวพ่อแม่
ตาโม่กับน้องแต้ม
สีแดง
น้องสาวครับคนสวยมาช่วยกัน
1,620 บาท
ครับ
นายเพิ่ม
โรงทานก๋วยจั๊บนะครับ
โพธิเอง100 บาท
บ้านสลักไดนะครับ ใครสนใจมานะครับ
พวงทอง100 บาท
<laughs> จ้าขอบคุณครับ
ครับก็
นี่นะก๋วยจั๊บนี่ นี่ ก๋วยจั๊บอยู่นี่
ร่วม ในกองกฐินด้วย ร่วม ช่วยกันคือ ร้านค้านะครับข้างธนาคาร ธกส100 บาท
ดูนะครับต่อคิวกันนะครับ
100 บาทนายสุริศักดิ์แสงเทียน100 บาท
คิวกันนะครับ
นายทองวุฒิลีทองหลัง100 บาทนะครับแล้วก็นายสมัคร นายสมเพชรกระโทก100 บาทนายสมคิดโจไทย
ยิบ
200 บาทนายแป้นเพชรเก่า100
เอาไว้
บาทนายเสมอฐานกระโทก100 บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนาม 110 บาทลงจันยายแพรแก้เพชร
แถวๆนี้ก็ได้ไปรวมกันไว้เดี๋ยวเขามาเก็บ ใต้โต๊ะก็ได้ใต้โต๊ะก็ได้
100 บาทตาตะกุดของ
นู่น
480 บาทนาง
ไหนรวมกันไว้
ยงเจ็ดจิต100 บาทนางสมพรนายเกียรติศักดิ์ไทยสถิต50 บาท
นู่นน่ะเนี่ยไหน
นางบุรีศรีศรีสุข 100 บาทนายจรวดดวงธงชัย40
เอาไว้นี่ก็ได้ไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวพี่เก็บให้
บาทเด็กหญิงณัฐพรเจ็ดกล่อง100 บาท
ใกล้หมดแล้วครับเหลือนิดเดียวเองครับ
นายสิงห์ทองแก้วเพชรและครอบครัวนะครับนี้ ร่วมต้นกฐินนะครับ20,000 บาท
เอาเลยเอาเลย
นางยุพวรรณกับพระเวและครอบครัว100
ยิบเลยยิบเลย
บาทนายคมสัน เพียงแก้วนาและครอบครัว 200 บาทนางสาว
ใกล้หมดแล้วเหลืออีกนิดเดียวครับ
เด็กหญิงสานิสาจันขุนนะครับ 100 บาทเด็กหญิงผลเรือนจันขุน100
มาที่หลังดังกว่าครับจะหมดแล้วครับ <laughs>
บาท
เหลือ
นายทองพลกระโทก100 บาท
อัน นี้ของกลุ่มน้องสาวนะครับพี่สาวยังไม่หมดเลยครับ
นายทองกาญจนาเหพุทธ100 บาท
ส่วนพี่สาวทำอยู่ข้างใน
นางสาวดานิสาเหพุทธ 100บาท
<laughs> ก๋วยจั๊บครับนู่น
นายคนึงนิดติดกา และครอบครัว100 บาท
ของพี่เจยังไม่หมดนะครับ
แม่หญิงเพ็ญจาง
แต่น้องขิมหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับ
และครอบครัว 2,200 บาท
เร็วเร็วเร็ว เอาไปให้ตัวเล็ก เอาไปให้ตัวเล็ก หยิบเลย <laughs>
แล้วเฉลิม
หมดแล้วนะครับ
พัชนีหลวงพิภพ100 บาท